วังนยาตถา อันติปะกะคตาเตเตสุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อาจิรังวัตยังกายโยปทวิงอธิเสสติ ติณบัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในมรณกถา ว่าด้วยความตายเพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมี เพิ่มพูนกุศล อุทิศเป็นทักษิณาผล ให้กับ คุณ พ่อประยูรดำเนินวงวาน ที่จากพวกเราไปแล้วตามสมควรแก่เวลาสืบต่อไป ก็ขอความเจริญในธรรมความสุขสวัสดี จงมีแก่ญาติโยมและสาธุชนทั้งหลาย โดยเฉพาะเจ้าภาพในวันนี้ก็ นำโดย คุณโยมสุนันท์แสงหิรัญ แล้วก็คุณโยมประยุทธ์ คุณโยมอานงค์ดำเนินวงวาน คุณโยมดารณีแมลงผู้ คุณโยม สิริพรบุญเหลือ พร้อมทั้งแขกผู้มีเกียรติ ที่เป็นลูกหลานญาติมิตรทั้งหลาย ที่มาร่วมงานบำเพ็ญกุศลอุทิศผลไปให้กับ คุณพ่อประยูรดำเนินวงวาน อายุ 74 ปีที่จากพวกเราไป ก็ อันธรรมดาว่าความตายนั้น ทุกคนเกิดมาก็ต้องตาย ถึงแสนรักอย่างไรก็ต้อง เป็นผีในวันหนึ่งอยู่ดี เมื่อเรารู้ว่าเราจะต้องตาย เราจะต้องทำอะไรบ้าง ทางพระพุทธศาสนาก็สอนว่า ให้เตรียมตัวก่อนตาย เพราะว่าความตายนั้นมันมีมาแน่นอน แต่ว่าถ้าเราเตรียมตัวก่อนที่มันจะมา ตายไปแล้วก็ไม่เสียทีที่ได้เกิดมา เพราะว่า ไอ้คำว่าตายตายตายที่เราพูดอยู่เนี่ยมันแปลว่าอะไรเรารู้หรือเปล่า คำว่าตายตายตายที่พูดอยู่ มาจากคำภาษาบาลี ภาษาบาลีก็คือว่าติเอาอีเป็นอายะก็เป็นตายะ ไทยเรียกว่าตาย ตินี่แปลว่าสามอย่าง คือคนเราเกิดมาแล้วก็มีสามประการ ประการที่หนึ่งก็คือว่าเกิดขึ้น ประการที่สองดำรงชีพอยู่ ประการที่สามตายไปเป็นธรรมดา แล้วก็สามประการอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ชีวิตที่มีขึ้นเป็นตัวเป็นตนเป็นบุคคลเราเขานี้ ประกอบไปด้วย สามัญลักษณะทั้งสามประการ ก็คือหนึ่งความไม่เที่ยง สองความเป็นทุกข์ สามความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน อันนี้ก็ เป็นความตายทั้งสามประการ สามประการ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคนเราเกิดขึ้นมาก็ผ่านปฐมวัย ดำรงอยู่มัชฌิมวัย ตายไปก็เป็นปัจฉิมวัย อันนี้ก็ตามกฎธรรมดา แต่ว่าถ้าตายนอกกฎอาจจะตายก่อนวัย10 ปี 20 ปี ตายไปแล้ว อย่างที่เป็นข่าวที่เราเห็น ขับรถขึ้นสะพานดีๆแต่ว่าล่วงตกลงมาตาย อายุแค่ 22 อันนี้ก็คือว่ายังไม่แก่เลย ตายแล้ว ถามว่าทำไมเรามีชีวิตอยู่กันได้ทำไมยังไม่ตายคนอื่นทำไมเขาตาย ทางพระพุทธศาสนาก็ให้คำตอบว่า คนที่จะตายได้เนี่ยไม่ใช่ธรรมดา ต้องสิ้นสองอย่าง สิ้นอย่างหนึ่งก็คือสิ้นบุญ สิ้นบุญถึงอยากจะเป็นอยู่อย่างไรอายุน้อยๆแต่ว่าทำบุญเพื่อที่จะเป็นคนมา แค่10 ปี 20 ปีก็อยู่ได้แค่10 ปี 20 ปี พอสิ้นบุญมาก็ต้องตายเพราะว่า ไม่มีบุญที่จะไปต่อ เหมือนเรา มีค่ารถโดยสาร จะไปไกลได้แค่ไหนเราก็ไปไกลได้แค่นั้น ชีวิตของคนเราก็เหมือนกัน แล้วประการที่สองก็คือว่าสิ้น อายุ ปัจจุบันนี้ก็บอกว่า70 ปี 75 ปี เกินไปก็มีบางคนเป็น100 ปีเพราะว่าเขามีบุญที่จะเป็นคนนาน เราก็ มีชีวิตอยู่นี้ ก็อย่าไปรำคาญชีวิต เพราะว่าบางคนเนี่ยเป็นอยู่ประสบ ปัญหาในชีวิตนิดๆหน่อยๆอกหักมานิดหน่อย ก็ฆ่าตัวตายก็มี ไปโดดเหวตายไปผูกคอตายโดดตึกตาย มีข่าวให้เห็นเยอะแยะเลย เราลืมนึกไปว่า ชีวิตจริงนั้นมันไม่ใช่มีแค่ความรัก มันไม่ใช่มีแค่โทสะอาฆาตพยาบาท มันไม่ใช่มีความหลงไหลไปในสิ่งต่างๆเพียงแค่นั้น แต่ว่ายังมีด้านดีอยู่หลายๆอย่าง ด้านดีทานศีลภาวนา หรือกุศลศีลห้า ศีลห้าข้อก็ข้อแรกบอกว่าห้ามฆ่าสัตว์ ข้อที่สองห้ามลักทรัพย์ ข้อที่สามห้ามประพฤติผิดในกามห้ามเจ้าชู้ ข้อที่สี่ห้ามพูดเท็จพูดโกหก ข้อที่ห้าห้ามดื่มของมึนเมา อันนี้ในด้านดีประการหนึ่ง แล้วด้านดีอีกประการหนึ่งก็บอกว่าชีวิตนี้ ถ้าไม่ไปในโลภโมโทสันเสร็จแล้วหันเข้ามาในทางทานศีลภาวนา ทานศีลภาวนานี่มีความสำคัญมากเลย นะ ปัจจุบันนี้ เราก็หลุนไปแล้วแข่งขันโอลิมปิกเสร็จไปแล้ว ไทยก็ได้2เหรียญเงิน แล้วก็1เหรียญทองแดง ไอ้ทานศีลภาวนานี่ก็เปรียบเสมือนกับเหรียญทั้งสาม เหรียญทองเหรียญเงินแล้วก็เหรียญทองแดง ถ้าใครถนัดในการรักษาศีลหมั่นรักษาศีลบ่อยๆชีวิตนี่ก็เหมือนกับว่าเกิดมาแล้วได้เหรียญทองแดง ถ้าใคร ไม่พอแค่ศีลแค่ทาน ไปทำสมาธิหมั่นเจริญสมาธิ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หรือว่าอรหังสัมมา ก็ภาวนาไปคนนั้นก็ชื่อว่า ได้เหรียญเงินประจำชีวิต แต่ว่าถ้าใครวิกฤตหรือว่าทำอุกฤษยิ่งไปกว่านั้น มันเจริญภาวนา เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เวรภัยทุกสุข ก็คือขอให้ท่านอย่ามีเวร ขอให้ท่านอย่ามีภัย ขอให้ท่านอย่ามีทุกข์ และขอให้ท่านจงเป็นสุขเขาเรียกว่าเมตตาโมเดลสั้นๆเวรภัยทุกสุข ถ้าเจริญบ่อยๆนี่ก็เหมือนกับว่าได้เหรียญทอง จากไปแล้วก็ได้เหรียญทองของคอของใจไป เราทำไมปรารถนาเหรียญทองกันนัก เพราะว่ามันได้มาแล้วมันมีค่ามหาศาล มีชื่อเสียงกลายเป็นวีรบุรุษได้กลายเป็นฮีโร่ เราก็เลยอยากได้เพราะว่ามันนำมาซึ่งความสุขความเจริญลาภยศสรรเสริญสุขทั้งหลายก็จะเข้ามา ในด้านทานศีลภาวนาก็เหมือนกันถ้าญาติโยมเนี่ยได้ทำกันบ่อยๆก็เหมือนกับว่าเรานี้ ได้มีเหรียญประจำชีวิตเราแล้วเกิดชาติหน้ากินขายไม่หมด ถ้าเราได้ทำไว้มาก เราเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ บางคนเป็นอยู่ได้แค่2 เดือนเดียวออกมาก็อยู่ได้แค่2 เดือน อย่างจังหวัดสมุทรปราการของเรา อำเภอเมือง เด็กคนหนึ่งเกิดมาได้แค่2 เดือน ได้แค่2 เดือนก็ปรากฏว่า ญาตินี่ไปมีเรื่องทะเลาะกัน กับ แรงงานต่างด้าวเป็นพม่า พอทะเลาะกัน เขาก็สู้ไม่ได้เพราะว่ามวยไทยกับมวยพม่านี่ก็สู้กันไม่ได้อยู่แล้ว แต่ว่าเมื่อสู้กับคนใหญ่ไม่ได้ก็เลยไปทำกับเด็ก เอามีดโกนเข้าไปปาดคอเด็กเกิดมาแค่2 เดือนเดียว ยังไม่หาเรื่องอะไรใครเป็นเลย ด่าใครก็ยังไม่เป็น พูดก็ยังไม่ค่อยชัด แต่ว่าก็ต้อง ประสบกับ ทุกขเวทนาแสนสาหัสเลย ก็เพราะอะไร ก็เพราะว่าบุญมีน้อย หรือว่าสร้างบุญไว้น้อย เราก็เหมือนกันเวลามาทำบุญ เราก็ เรียกว่าจะเห็นคนที่มาทำบุญนี่น้อย แต่ว่าถ้าไปในที่สนุกสนานเพลิดเพลิน ไปในผับไปในดิสโก้เทคทั้งหลายเนี่ย โอ้โหทำไมเยอะจังเลย แต่ว่าไปดูดนตรีนี่โอ้โหไม่มีที่จะนั่ง แต่ว่าถ้ามาทางทานศีลภาวนาแล้วโอ้โห จำนวนเนี่ยวัดกันไม่ได้ อันนี้เราก็จะเห็นว่า เรานั้นก็เพลิดเพลินอยู่อีกสิ่งหนึ่งทั้งที่ว่า สาระในชีวิตที่เป็นสิ่งสำคัญที่สุด มันก็อยู่อีกด้านหนึ่ง เราในฐานะเป็นชาวพุทธนับถือพระพุทธศาสนามาตั้งแต่ปู่ย่าตายายของเรา สมัยที่เริ่มความเป็นไทยมา ก็เรียกว่าเริ่มความเป็นพุทธมาเลย ตั้งแต่สมัยธราวดี สมัยลพบุรีสมัย อยุธยามาเนี่ยก็เรียกว่า ศาสนาพุทธของเราก็ ยังมีคำสอน เราก็จะเห็นว่า พระพุทธศาสนานี้มีคำสอนที่เรียกว่าสูงสุดแล้ว ในการพัฒนาชีวิตจิตใจ แต่ว่าถ้าในด้าน IT ICT เทคโนโลยีทั้งหลายเนี่ย เราก็ยังพัฒนาได้ยังไม่ถึงที่สุด ในฐานะที่อาตมาเป็นนักเรียนธรรมะ คือบวชมาก็ศึกษาเล่าเรียนมา ศึกษาเล่าเรียนก็จะเห็นว่า ในสมัยพุทธกาล ประเทศอินเดีย ไหนใครเคยไปอินเดียบ้างยกมือขึ้น ยังไม่เคยไปนะ ประเทศอินเดียสมัยพุทธกาลก็ 2,600 ปีมาแล้ว ก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นที่ เรียกว่าที่วิหารเชตวัน ในแคว้นโกศล คือใน แคว้นโกศลครั้งนั้น ก็มีกุลบุตรคนหนึ่ง เขาเป็นผู้มีศรัทธาในพระพุทธศาสนา มาฟังธรรมจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พอฟังไปฟังไป ก็เรียกว่าเกิดความ ซึ้ง พระพุทธองค์บอกว่าถ้าเป็นโยมเนี่ย รักษาศีลได้ก็ยังไม่ดีหรอกเพราะว่าสังคมมันเยอะ ถ้าอยากจะรักษาศีลให้ดีต้องมาเป็นพระเป็นนักบวช พอเขาฟังไปก็เลยเกิดศรัทธาเลื่อมใส พอเลื่อมใสฟังจบ ก็ไปขออนุญาตพ่อแม่จัดงานบวชให้ พอบวชแล้ว ก็มาประพฤติปฏิบัติธรรม ฟังธรรมจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่มูลคันธกุฎีในวิหารเชตวัน พอฟังเสร็จก็ออกไปที่อันธวัน ก็คือเป็นสวนป่าแห่งหนึ่ง ไปนั่งประพฤติปฏิบัติธรรม แต่ว่าพระองค์นี้ท่านมีบุรพกรรม ในอดีตที่สร้างไว้ในขณะที่ประพฤติปฏิบัติธรรมไปนั้น ก็เรียกว่า ก็เกิดตุ่มขึ้นใหม่ ตุ่มเกิดขึ้นเต็มตัวเลย ตอนแรกก็เป็น ตุ่มเล็กๆเข้าเมล็ดถั่วเขียว แล้วก็พัฒนาไปเรื่อยเท่าผลมะขามป้อม เท่าลูกมะนาว จนใหญ่สุดเท่าผลมะตูม พอมันใหญ่สุดแล้วมันก็แตก พอแตกแล้วคิดดูร่างกาย มันก็เผยความจริงออกมาความเน่าเฟะแห่งภายในทั้งหลาย เลือดหนองก็ไหลออกมา พอปรากฏว่า เพื่อนกันแล้วก็ภิกษุสององค์สามเณรรูปอื่นพอเห็นก็รังเกียจ พอรังเกียจก็ไม่อยากเข้าใกล้ ก็ให้ไปอยู่เสนาสนะไกลๆแล้วก็ท่านก็นอนป่วยอยู่คนเดียว ไม่มีใครไปดูแลเลย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยที่มีพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้น พระพุทธองค์ตรวจดูสัตว์โลกในครั้งหนึ่ง ก็เห็นว่าภิกษุรูปนี้ มีกรรมดีอยู่บ้างในชาติก่อน ในชาติก่อนก็คือว่าพระองค์นี้ ท่าน ไปเจอพระองค์หนึ่ง ที่เที่ยวบิณฑบาตไม่ได้อาหารเลย ก็เกิดความสงสาร พอสงสารขึ้นตัวเองเนี่ยเป็นนายพราน ไปในป่าล่าสัตว์ฆ่านก พอฆ่านกได้ก็นำมาปิ้งนำมาย่างนำมาแกงนก พอแกงนกพอเจอพระแล้วก็ดีใจ บอกว่าไอ้นานๆเจอพระสักองค์หนึ่ง พอเจอก็เอาแกงนก อะไรว่าเอาปิ้งนก เอาอาหารเข้าไป ใส่ลงในบาตร ปรากฏว่าพระองค์นั้น เป็นพระอรหันต์ ท่านโชคดี ได้ทำบุญกับพระอรหันต์ พอทำเสร็จก็ตั้งความปรารถนาว่า ตุมเหหิทิฏฐธรรมัสสะภาโคโหมิ ซึ่งก็แปลว่าขอให้ข้าพเจ้าเนี่ย เป็นผู้มีส่วนแห่งธรรม ที่ท่านเนี่ยได้เห็นแล้ว ด้วยผลแห่งการถวายแกงนกในครั้งนี้ พระท่านก็รับว่าเอวังโหตุบอกว่าเป็นอย่างนั้นนะโยม พอรับเสร็จ ท่านทำบุญอยู่ครั้งนี้ครั้งเดียว แต่ว่าฆ่าสัตว์ฆ่านก ได้มาวันละหลายร้อยตัวก็จำมาหักปีกบ้างหักขาบ้าง กลัวมันจะบินหนีไป ก็ทุบหัวตายฆ่าอย่างนี้ จนเรียกว่าสิ้นชีวิตของท่าน พอสิ้นชีวิตเสร็จ ก็เลยมาเกิด ในแคว้นโกศล ด้วยอานิสงส์ที่ได้ทำบุญกับพระอรหันต์ไว้ก็เลยมาเกิดใกล้ๆวัดวิหารเชตวัน แล้วก็ได้โอกาสฟังธรรมจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์พอพิจารณาเช่นนั้นก็เลยเสด็จมาโปรด ก็เสด็จไปก็ไม่บอกใครเลย พอเสด็จไปถึงก็ เรียกว่า พระเนี่ย ร่างเน่าๆมีเลือดหนองไหลออกมาพระพุทธองค์ก็ไม่รังเกียจเลยเป็นถึงชาติกษัตริย์ ก็เสด็จไปก็เอาผ้าไปเช็ดให้ ไปทำความสะอาดร่างกายให้แล้วก็ก่อไฟต้มน้ำเอาสบงจีวรอะไรเนี่ยไปซัก เมื่อภิกษุสงฆ์รูปอื่นเห็นเข้าก็เลยไปช่วยทำพระองค์นี้ พอทำไปทำมาท่านก็เลยเรียกว่า เกิดความปลื้มใจ ร่างกายที่มันเป็นโรคมันหนักอยู่มันก็เบาสบาย โรคหนอง เรียกว่าเลือดที่ไหลอยู่พอได้เช็ดได้ถู มันก็สะอาดตัวก็เบาสบาย พอเบาสบายพอสบงจีวร ที่เอาไปซักตากไว้แห้ง ภิกษุสงฆ์ก็นำมา ห่มให้ท่าน พอห่มเสร็จท่านห่มจีวรเสร็จก็ไม่เคยรู้สึกสบาย มาหลายปีต้องนอนอยู่ใน กองขี้กองเยี่ยว ไม่มีใครดูแลวันนี้ อาศัยพระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กายก็สบายใจก็สบาย พอสบายดีแล้วก็นอนอยู่บนเตียง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เสด็จเข้าไปใกล้ๆพอเสด็จเข้าไปใกล้ ก็เลยพูดธรรมะให้ฟัง บอกว่าร่างกาย เปื่อยเน่าของเธอเนี่ย สุดท้ายเธอก็ต้องทิ้งไปอยู่ดี ไม่วันใดก็วันหนึ่ง แต่เธอจงมีเจตนาในบุญเจตนาในการประพฤติปฏิบัติธรรม เพราะว่าความดีทั้งหลายที่จะดำรงอยู่ไม่ผุพังไปเหมือนกับร่างกายของเธอ แล้วองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ตรัสเป็นคาถาภาษาบาลี บอกว่า อาจิรังวัตยังกายโย ปัทวิงอติเสสติ ชุตโทอเปตวิญญาโน เนรัตถังวะกาลิงครัง ซึ่งก็แปลว่าร่างกายนี้ มันไม่นานหนอ ปัทวิงอติเสสติจักนอนทับซึ่งแผ่นดิน ชุตโทอเปตวิญญาโน ร่างกายของเราที่ปราศจากวิญญาณในภายในเสียแล้วเนี่ย เนรัตถังวากาลิงพลังก็เหมือนกับท่อนไม้ท่อนหนึ่ง ที่ทอดอยู่บนแผ่นดิน หาสาระหาประโยชน์อะไรไม่ได้เท่านั้น พอพระท่านได้ฟัง ท่านก็ได้ดวงตาเห็นธรรมเลย แล้วพระพุทธองค์ก็บัญญัติบอกว่าเมื่อเราเป็นพระเนี่ยเราก็ต้องดูแลกัน ช่วยเหลือกันและกัน เพราะว่าห่างพ่อห่างแม่มาแล้ว ช่วยเหลือกันคอยดูแลองค์ไหน ป่วยไข้ไม่สบาย ก็บัญญัติเป็นวินัย ให้ภิกษุทั้งหลายเนี่ยคอยดูแล ผู้ที่เป็นไข้เพราะว่าผู้ใดดูแลภิกษุไข้ ผู้นั้นชื่อว่าดูแลพระตถาคตเจ้าผู้ใดดูแลพระตถาคตเจ้า ผู้นั้นก็จงดูแลภิกษุไข้ อันนี้ก็เรียกว่า พระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้ ก็เป็นคาถานิเขปบทที่อาตมาได้ยกขึ้นไว้ในตอนต้น แล้วญาติโยมฟังเป็นยังไงบ้าง ได้ดวงตาเห็นธรรมกันหรือยังก็ไม่รู้ ทีนี้ ปัจจุบันนี้เหตุการณ์ที่เรียกว่า เป็นเหตุที่นำพาชีวิตไปมีหลากหลายเลย มีหลากหลาย อย่างประเทศฟิลิปปินส์ตอนนี้เรานั่งสะดวกสบาย นั่งฟังพระท่านเทศน์เผาศพสะดวกสบาย แต่ว่าที่ประเทศฟิลิปปินส์ ที่เมืองหลวงกรุงมะนิลา น้ำกำลังท่วมหนักอยู่ ประชาชนกำลังลอยคออยู่ ตายไปแล้วเป็นร้อยๆคน แล้วก็ไร้ที่อยู่อาศัยอีก2 ล้านกว่าคน อันนี้ก็จะเห็นว่า ความตายมีอุบัติขึ้นทุกมุมโลกเลย ไม่ใช่เฉพาะว่าที่ประเทศฟิลิปปินส์อย่างเดียว อย่างต่างประเทศเนี่ย ประเทศ อิหร่าน ประเทศอิหร่านที่เมืองอิส อาเซอร์ไบจัน ก็จะเห็นว่ามีแผ่นดินไหว 6.4 แรกเตอร์ ทำให้ประชาชนเนี่ยตายเป็น300แล้ว300แล้ว แล้วก็ เจ็บ อีกประมาณ 3,500 ไร้ที่อยู่อาศัยเยอะแยะเลย หน้าหนาวก็จะเข้ามาอีก เขาเดือดร้อนกันทั่วแต่เรายังมีบุญดีอยู่ ยังหายใจสบายยังนั่งสบาย อันนี้ก็เพราะว่า เราเนี่ย เรียกว่าไม่มีชะตากรรมที่จะต้องประสบพบเจอเหมือนกับเขาเหล่านั้น แต่ว่าปีนี้เราก็อย่าประมาทนะโยมนะ ดร.เสรีก็ออกมาบอกว่า พายุกำลังเข้ามาอีก20 ลูก พัดมุ่งตรงมาเมืองไทยเลย เราก็ ปีที่แล้วก็ดูเป็นประสบการณ์ชีวิตน้ำท่วม อุทกภัย ที่เรียกว่ามันก่อความพินาศที่ยิ่งใหญ่ ปีนี้ยังกู้ไม่ค่อยเสร็จเลยนะโยมนะ วัดเราก็กู้ยังไม่ค่อยเสร็จทาสียังไม่หมดเลย ก็ปรากฏว่าจะเจอครั้งใหม่ อันนี้ก็ ต้องเตรียมใจเตรียมตัวกันโยมนะ เพราะว่าทั่วทุกมุมโลก มันมีเหตุการณ์ ที่เรียกว่า นำไปสู่ความตายได้ทุกนาที เพราะฉะนั้นเราเป็นคนดีๆอยู่ในปัจจุบันนี้ จงอย่าประมาทในชีวิต สิ่งใดที่เป็นความดี ไม่ว่าจะเป็นทาน เป็นศีลเป็นภาวนา ให้มันสร้างให้มันกระทำเพราะว่าเมื่อความตายมาแล้วก็เหมือนกับคุณพ่อประยูร ที่จากพวกเราไป ก็จะทำอื่นทำบุญเนี่ยก็ทำไม่ได้แล้ว พบใหม่เขาไปแล้ว เราในฐานะที่ทำได้ก็ทำให้คนตาย ถามว่าทำไมเราจึงมาทำบุญให้คนตาย เพราะว่าคนตายนั้น เขาทำไม่ได้เขาตายไปแล้ว เราในฐานะที่เป็นคนเป็นอยู่เนี่ยจึงต้องทำไปให้ อันนั้นเราก็ตั้งใจเราก็ทำมาหลายวันแล้ว วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายจะฌาปนกิจแล้ว นะ วันนี้ก็ 2:30 แล้ว ก็เรียกว่า เมื่อยหรือยัง ก็พอสมควรแก่เวลาเพราะว่าเราจะต้อง ทำ นำพา ทำกิจอีกหลายอย่างเพื่อที่จะเตรียมฌาปนกิจ อาตมาก็ เรียกว่าขอสรุปบอกว่าขอให้เราเนี่ย ตั้งมั่นอยู่ในทานศีลภาวนาเพราะว่าความดีมีอะไรบ้าง จงเร่งสร้างก่อนมรณา ก่อนที่ชีวิตจะจากลา ถึงกะโหลกเอาไว้ให้โลกชม ท้ายสุดนี้ก็ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย รัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตชะสา พร้อมทั้งคุณทานคุณศีลคุณภาวนา จงรวมกันเนี่ย อำนวยอุทิศเป็นผล ให้สำเร็จแก่คุณพ่อประยูร ดำเนินวงวาน หากว่าอยู่ในที่ทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็ขอให้บุญกุศลทั้งหลายจงสะท้อนย้อนมา ให้เจ้าภาพนี้ พร้อมทั้งแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานทุกท่าน จงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยคืออายุ วรรณะสุขภละ ที่สิ่งหนึ่งประสงค์สิ่งใดอันเป็นไปโดยชอบและประกอบไปด้วยธรรมโดยไส ก็ขอให้สิ่งที่ประสงค์จำนงหวังนั้น จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จสมมโนรสความมุ่งมั่นปรารถนา จงทุกประการ เทศนาวหารที่อาตมาภาพได้ชี้แจงแสดงมา ในมรณกถาก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้